เปิดเรือนหอของวู้ดดี้แต่งสามีนอกวงการค่ะวู้ดดี้เป็นพิธีกรชาวไทยที่เต็มเปี่ยมไปด้วยอีกหนึ่งคนที่คุณภาพจริงๆเลยค่ะ เขาเป็นบุตรของเปี่ยมศักดิ์เอกอัครราชทูตของไทยประจำอาเซียนคนแรก มีศักดิ์เป็นหลานของวรายุทธมิลินทจินดาผู้จัดละครโทรทัศน์ช่อง 3 ด้วย โดยเขาเองนั้นนะคะก็ต้องบอกว่าหลายคนต้องรู้จักเขาละค่ะ และเป็นที่ทราบกันดีนะคะในเรื่องของหัวใจเนี่ย เจ้าตัวเองก็ไม่ได้โสดแล้วละค่ะ แต่งงานกับแฟนหนุ่มนอกวงการ วู้ดดี้เองเคยเอ่ยปากถามปันๆว่าเคยชอบดาราคนไหน ตนก็เคยบอกว่าชอบพี่อัดอัษฎา แต่ที่เด็ดไปกว่านั้นวู้ดดี้เองยอมรับว่าตนเนี่ยเคยไปจีบพี่อัดด้วยนะเช่นเดียวกัน เพราะเป็นผู้ชายในฝันแต่โดนปฏิเสธ ตอนนั้นจำได้ว่าไอเนี่ยเรียกเขาไปคุยที่ชั้นใต้ดิน ตอนนั้นเขาก็มองแบบอึ้งๆ แล้วไอก็พูดประมาณแบบดูฟังแล้วรู้สึกยังไง เขาบอกก็ดีมากนะ การที่เรามีความรู้สึกที่ดี มันก็เป็นเรื่องที่ดี แล้วเขาก็ไม่ได้พูดอะไรก็เลยคิดว่าคนบางคนเนี่ยที่เป็นไอดอลเราหลังจากนั้นมันก็เหมือนฝันสลายไปเลย หลายปีก่อนเรียกว่าสร้างความฮือฮาเมื่อวูดดี้เองนั้นนะคะประกาศเปิดตัวแฟนหนุ่มอย่างคุณโอ๊ต ซึ่งก็มีภาพพรีเวดดิ้งออกมา หลังจากที่พรีเวดดิ้งออกมากระแสต่างๆมากมายเลยค่ะ ทั้งยินดีตั้งคำถาม ถามว่าเหมาะสมไหมกับสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้เลยที่ทั้งคู่จะต้องเผชิญ กระแสสังคมที่พร้อมจะตัดสินตัวตนและโจมตีถึงครอบครัว วูดดี้ประกาศตัวว่าแฟนหนุ่มวันที่โลกรับรู้ว่าเราเกี่ยวกับเราจำได้ว่าปรึกษาโอ๊ตเราจะบอกทุกคนเลยไหมจะดีไหมแล้วก็มานั่งคุยกันถึงข้อดีข้อเสียมีอะไรบ้างได้ข้อสรุปว่าถ้าการเปิดตัวของเราช่วยเหลือใครได้บ้าง และความสัมพันธ์ของเราน่าจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น เราคิดว่าก็ควร ในเมื่อทุกคนก็คือคนเหมือนกันมีสิทธิ์จะรักกัน ทุกอย่างก็เป็นเรื่องปกติใช้ชีวิตปกติ วันนี้เราไม่พลาดเก็บภาพมาฝากกันเป็นอย่างไรมาตามค่ะ